คุณยายจะล้างกุ้งนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณยายก็จะทีแรกก็จะทำเป็นกุ้งสดทีนี้ดูกุ้งแล้วมันไม่ค่อยสดเท่าไหร่ยายก็เลยมาทำเป็นกุ้งลวกนะคะยายจะตำนะคะ ขนมจีนใส่กุ้งลวกนะคะมาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ใส่นะคะพริกสองกระเทียมลงไป แล้วใส่ ยายจะใส่ ผงชูรสน้ำตาล เนี่ย อันนี้คือน้ำตาล ชอบรสหวานก็ใส่หวาน โอเค ชูรสนิดหน่อย ตำ นะ แล้วมะเขือเทศ มะเขือเทศลงไป มะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไป โอเค ละ เค็ม ใส่ขนมจีน ขนมจีนลงไป โอเค คลุกนะคะ โอเคได้แล้ว ชิม ชิมรสชาติดูนะคะ อืมอร่อย